สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมทุกท่านนะคะ พี่จอยมาอีกแล้วในเรื่องของเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้พี่จอยจะมารับซื้อเหรียญ แบบนี้กันนะคะว่าเพื่อนๆใครมีเอามาขายพี่จอยได้เลยนะคะ พี่จอยจะรับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เหรียญนี้เพื่อนๆดูแล้ว ก็ ลองไปหาดูนะคะเผื่อพบเจอ อ่า เอามาขายให้พี่จอยได้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเพื่อนๆต้องชมคลิป ให้จบนะคะดูไปช้าๆนะคะว่าจุดไหนที่มีราคาที่พี่จอยรับซื้อ เพราะว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่ติดอันดับเลยนะคะเป็นเหรียญที่หาง่ายในปัจจุบันหาง่ายมากเลยถ้าเพื่อนๆอ่าชอบสังเกตอาจจะพบเจอก็ได้นะคะเหรียญนี้พี่จอยรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทนี้นะคะรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทเลยทีเดียว แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูคลิปไปช้าๆนะคะว่าจุดไหนที่พี่จอย รับซื้อนะคะ เหรียญนี้พี่จอยได้มานานมากๆแล้วนะคะ ก็เพราะว่าบ้านพี่จอยก็มีตู้น้ำหยอดเหรียญพี่จอยก็จะสังเกตนะคะทุกครั้ง พี่จอยคิดว่าน่าจะมีพบเจออีกพี่จอยคิดว่าเหรียญนี้ไม่น่าจะเป็นการกระทำของ อ่าใครบางคนนะคะ พี่จอยว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ error นะคะหรือว่าปั๊มผิดพลาดก็ได้นะคะ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามไม่ได้ติดอันดับเลยนะคะเหรียญนี้ ตรงกลางเหรียญเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะเพื่อนๆจ๋า พบเจอได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เรา มาดูจุด ที่จะขายได้นะคะว่า อ่าอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆจ๋าด้านหลังค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ เพื่อนๆดูนะคะเห็นอะไรไหมคะว่ามีจุดอยู่สองจุดเลยนะคะที่อ่าพี่จอยจะบอกให้นะคะว่าเพื่อนๆลองหยิบเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามมาดูนะคะว่ามีแบบนี้บ้างไหมนะคะพี่จอยคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นการกระทำน่าจะเป็นการปั๊มผิดพลาดนะคะถ้าใครมีมาขายพี่จอยนะคะพี่จอยรับซื้อ ห้าร้อยบาทนะคะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆต้องดูเอามาเปรียบเทียบด้วยนะคะว่าจุดแรกก็คือมีเลขสามนะคะมีเลขสาม สามแต่ว่าตัวอาจจะเป็นตัว C กับข้างนะคะเลขสามและตัวตัว C กับข้างหรือว่าอาจจะเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะคะแต่พี่จอยว่าน่าจะเป็นตัว C กับข้างมากกว่านะคะอ่ามีข้อเปรียบเทียบนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าเหรียญด้านขวามือก็จะเป็นเหรียญปีพศเดียวกันนะคะแต่จะไม่เหมือนกันตรงขอบเหรียญของพี่ที่พี่จอยถือนะคะขอบเหรียญก็จะลึกนะคะปั๊มลึกลงไปนะคะเห็นขอบเหรียญได้ชัดเจนนะคะเพราะว่าลึกลงไปเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าด้านขวามือขอบเหรียญจะเรียบนะคะเสมอเรียบนะคะจะไม่เหมือนกันเลยทั้งๆที่เป็นปีพศเดียวกันนะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของอ่าเหรียญที่ปกติธรรมดานะคะปีพศเดียวกันนะคะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามด้านหัวก็ไม่มีอะไรที่น่าสังเกตนะคะนี่ค่ะให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะคะตรงขอบเหรียญของเอ่อเหรียญที่พี่จอยถืออยู่นะคะขอบเหรียญเขาก็จะลึกนะคะจะลึกลงไปแล้วก็มีปั๊มมีเลขสามอยู่ตรงที่เลขหนึ่งด้วยนะคะอ่าที่ติดข้างๆจะเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะคะแต่จะเป็นเลข C เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ C ที่กลับหลังกลับข้างนะคะ จุดสังเกตก็คือตรงนี้นะคะ ตรงขอบเหรียญแล้วก็ตรงที่ปั๊มเลขสามนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆพบเจอนะคะ เอามาขายพี่จอยได้เลยนะคะ ติดต่อพี่จอยได้นะคะ แบบนี้นะคะ ที่พี่จอยต้องการซื้อแบบขวามือนะคะ เพื่อนๆจ๋าข้อมูลก็ไม่มีอะไรมากก็ตามที่พี่จอยอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ จุดแรกก็คือการปั๊มของขอบเหรียญนะคะ ก็จะลึกลงไปจะไม่เรียบเหมือนเหรียญปกติธรรมดานะคะ แล้วก็จุดที่สองก็คือตรงเลขหนึ่งนะคะ ข้างเลขหนึ่งก็จะมีการปั๊มเป็นเลขสามนะคะ แล้วด้านข้างก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขศูนย์เพราะว่าเพราะว่าขาดขาดช่วงนะคะ พี่จอยก็ขอเป็นว่าถ้ามีแบบนี้ ก็จะเป็นตัว C ภาษาอังกฤษ C กลับกลับข้างอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอามาขายให้พี่จอยได้เลยนะคะ ติดต่อพี่จอย Lifestyle by Joy นะคะ เหรียญนี้รับซื้อห้าร้อยบาทนะคะ สังเกตดีๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าน่าจะมีพบเจอกันบ้างนะคะ แต่เพื่อนๆได้เงินทอนมาก็ลองก็ลองดูนะคะ ลองดูสังเกตดู ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าจุดขอบเหรียญด้านในก็จะลึกลงไปนะคะ จะไม่เรียบเหมือนกับเหรียญตัวอย่างที่พี่จอยให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็นเหรียญปกติธรรมดา นี่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตเลยนะคะ จะไม่เหมือนเลยนะคะ ตรงขอบเหรียญ ขอบเหรียญด้านในนะคะ จะถ้าเป็นเหรียญที่พี่จอยถืออยู่ ขอบเหรียญด้านในก็จะเรียบนะคะ แต่เหรียญพิเศษที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ เป็นเป็นขอบเหรียญก็จะลึกนะคะ ขอบเหรียญด้านใน ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ